สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเรากลุ่ม พี สิบ มีต้นไม้ที่น่าสนใจนะครับ มานำเสนอให้กับทุกคนได้รับชมกันนะครับ ซึ่งบริเวณที่เราได้รับผิดชอบก็คือบริเวณข้างๆโรงอาหารของคณะเภสัชศาสตร์นั่นเองนะครับ ต้นไม้ที่เราจะมานำเสนอทุกคนวันนี้นะครับ ก็คือต้นแกแลนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยนะครับ
ต้นแกแล หรือบางพื้นที่เรียกเขหรือหนามเข เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก หรือไม้พุ่มรอเลื้อย มียางสีขาวถึงเหลืองอ่อน มีหนามแหลมแข็งตามลำต้น กิ่ง และง่ามใบ ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับ รูปรี ปลายแหลมหรือมน ผิวใบเรียบเป็นมัน ปกติเป็นดอกแยกเพศอยู่คนละต้น ผลเป็นผลรวม มีผิวขรุขระขนาดเล็ก ด้านสรรพคุณทางยา แก่นของแกแลมีรสปร่า ช่วยบำรุงกำลัง บำรุงธาตุ และบำรุงโลหิต ใช้แก้ไข้รากสาด ไข้พิษ และไข้ภายนอก ช่วยขับเสมหะ กล่อมเสมหะโลหิต แก้เลือดออกตามไรฟัน และรักษาอาการท้องร่วง ใช้ขับปัสสาวะ แก้มุตกิดระดูของสตรี และเป็นยาสำหรับหญิงหลังคลอด ช่วยบำรุงน้ำเหลืองให้เป็นปกติ แก้กาฬสิงคลี และแก้พุพอง ส่วนดอกใช้แก้โลหิตและวาโยกำเริบ นอกจากนี้รากของแกแลมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และแก่นยังใช้ทำสีย้อมผ้า ไหม ฝ้าย และจีวรพระ โดยให้สีเหลืองจากสารโมริน ถือเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าทางยาและด้านหัตถกรรมอย่างยิ่ง